สวัสดีครับทุกคน ตอนนี้เราก็อยู่ที่วัดมหาธาตุนะครับ เดี๋ยวเรา เข้าไปชมด้านในเลยนะครับ วันนี้ฝนไม่ตกแดดค่อนข้างร้อนนะครับ วันนี้สวถ้าอายุ 60 ปีสามารถเข้าไปชมฟรีได้เลยนะครับ ไม่ต้องซื้อบัตรเข้าชม ตอนนี้เราก็ต้องซื้อ บัตรเข้าชมด้านในวัดมหาธาตุ จุดตรงนี้เลยนะครับ
ไม่เป็นไร กี่คนนั่นน่ะนับคนนี้ของเราอ่ะ1 2 3
ตรงนี้ก็จะเป็นอัตราเข้าชมโบราณสถานด้านในของวัดมหาธาตุนะครับทุกคน เดี๋ยวเราไปชมด้านในได้เลยนะครับ ตรงนี้ก็จะมีจุดให้เช็คอินของไทยชนะ สามารถสแกน QR code เข้าไปได้เลย เดี๋ยวเราตามเข้าไปดูด้านในวัดกันเลยนะครับ ด้านนี้ก็จะเป็นมุมด้านขวารอบบริเวณวัดมหาธาตุนะครับผม เดี๋ยวเราไปชมกันด้านในเลยครับ เดี๋ยวเราเดินไปตามทางเลยนะครับทุกคน
นี่ไงครับของเก่าที่สลักหักพังก็เก็บไว้
ด้านในก็จะร่มรื่นมากๆเลยนะครับ ตอนนี้ก็แดดออกนะครับทุกคน ตอนนี้ก็เป็นโบราณสถาน ด้านนี้ก็จะห้ามขึ้นนะครับ เราก็รับชมด้านนอกได้ วันนี้คนมาเยอะมากเลยนะครับทุกคน ด้านนี้นะครับ นี่ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่ง ของวัดมหาธาตุนะครับ จุดไฮไลท์ของวัดนี้ก็จะเป็นในส่วนของ เศียรพระพุทธรูปนะครับ
หนึ่งสอง
อยู่ที่รากไม้
โอเค
สวยมาก
เชิญค่ะ
ทุกคนตรงนี้ก็จะเป็นอีกด้านหนึ่งของวัดมหาธาตุนะครับ ทุกคนเราไปชมด้านในกันนะครับ ทุกท่านเดี๋ยวเราไปชมด้านในกันนะครับ
ตรงนี้ก็จะเป็นทางเข้าไปชมพระปรางค์ด้านในของวัดมหาธาตุนะครับ
เดี๋ยวเราตามกันไปดูเลยครับทุกคน นี่ก็จะเป็นด้านใน เป็นพระปรางเก่านะครับ แล้วก็ด้านนี้จะเป็น บริเวณโดยรอบ ส่วนทางด้านนี้ก็ จะเป็นบริเวณด้านซ้ายหลังจากที่เราเข้ามานะครับ แล้วก็จะมีองค์พระพุทธรูปเก่า อยู่ด้านข้างกำแพงมากมายเลยนะครับเพื่อนๆยาวไปรอบเลยครับ ทุกคนด้านนี้ก็จะเป็นเหมือนพระอุโบสถเก่าเช่นกันนะ อันนี้ก็จะเป็นกำแพงที่ยังคงหลงเหลืออยู่ ด้านนี้ก็จะเป็นบริเวณโดยรอบของวัดนะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นอีกมุมหนึ่งนะครับทุกคน ตรงนี้ก็จะเป็นด้านหน้าอีกฝั่งหนึ่งนะครับ เดี๋ยวเราตามออกไปด้านนอกเลยครับทุกคน อันนี้ตามประวัติก็จะเป็นพระวิหารหลวงนะครับ ซึ่งจะเหลือซาก ปรักหักพังประมาณนี้นะครับทุกคน เหมือนกับกองหิน รอบๆกำแพงวัดนะครับ แล้วก็เป็นซากพระพุทธรูปนะครับทุกคน วันนี้อากาศดีฝนไม่ตกแต่ว่าแดดร้อนมากๆเลยเพื่อนๆ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับทุกคน ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์ให้กับทางช่องด้วยนะครับ เพื่อไม่ให้พลาดคลิปใหม่ๆสวัสดีครับ